พี่ก็จะมาแชร์เทคนิคสำหรับมือใหม่ที่มีงบงบน้อย แต่อยากเริ่มทำขนมนะคะสำหรับวันนี้เรื่องที่พี่จะแนะนำก็เป็นเรื่องเตาอบนั่นเอง เตาอบที่พี่จะแนะนำให้เพื่อนรู้จักกับวันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเตาอบของชาร์ปนะ ตัวเนี้ยพี่ซื้อมาจริงๆรวมเวลาแล้วก็เกือบสิบปีแล้วนะทุกคน ตัวนี้เขาจะเรียกว่าเตาติ้ง ด้านในนะคะก็จะสามารถปรับพัดลมได้ แต่ว่าอุณหภูมินะคะ พี่ก็จะอิงหลักจากเทอร์โมมิเตอร์ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ตัวเทอร์โมมิเตอร์นะคะเขาจะมีเป็น อุณหภูมินะคะเป็นองศานะองศาเซลเซียสแล้วก็ฟาเรนไฮต์นะคะ ถ้าเพื่อนๆทำขนมนะคะ ก็จะดูตามสูตรได้เลยว่าเขาใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ ส่วนด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็น อุณหภูมิที่อยู่ที่เตานะ ปกติตรงเนี้ยพี่จะไม่ดูนะคะ เพราะบางทีเขาก็จะไม่ตรงเนาะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นนะคะ เปิดพัดลม ปิดพัดลมนะคะ แล้วก็ไม่มีพัดลมนะคะ ตัวนี้เลยเพื่อนๆ สังเกตได้จากตรงนี้เลยนะคะ เวลาที่เราใช้เตาอบอะค่ะ เราก็จะปรับอุณหภูมิไปตามนี้เลย ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นเตาติ้งนะ แต่ส่วนมากนะคะ พี่เขาจะวัดจากเวลาของโทรศัพท์นะคะ ทุกคน พอเขาหมุนครบรอบแบบนี้นะคะ เขาก็จะดังเสียงติ้ง เตาเราก็จะตัดนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากได้ความรู้เรื่องการทำขนมหรือว่าเป็นมือใหม่อยากได้เทคนิคต่างๆนะคะ ก็คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ